ที่นี่คือ ไทเปครับไทเปต้าเต้าเฉินครับ อีกหนึ่งล่องท่องแหล่งท่องเที่ยวของไทเปครับ มีศิลปินมาร้องเพลงให้ฟังครับมี ล่องเรือชมแม่น้ำตอนเย็นก็มีครับ
And also I want something from here, like
ก็มีนักนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันแล้วก็ต่างชาติครับ ที่มานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่ครับ ก็จะมีคราฟต์เบียร์ เบียร์สดไว้คอยบริการครับ อืม เบียร์ ใช้ใช้ปุ้ยซื้อพิซซ่า 嗯，没有，还找不到。
有啊，那时候有看得到啊。
对啊，可能没有了吧。
这样坐着喝啊。
对，他逛着流口水了。
那薪水。
ที่นี่คือ ไทเปต้าเต้าเฉินครับ ก็จะมีร้านเครื่องดื่มนั่งจิบชิวๆครับ ชมวิวแม่น้ำ มีร้านเบียร์ไทยอยู่ร้านหนึ่ง บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ สมัย นี่อะไรวะ ไปย่างไปข้างหน้ากัน กับ เย็นวันอาทิตย์ครับนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับ นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศริมน้ำยามค่ำคืนครับ บรรยากาศก็จะคล้ายๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ